พอเอ่อพอพูดถึงหลังคาโอเคเอ่อต้องเป็นลักษณะจั่วความปลายแหลมต้องประมาณสามสิบองศา
น้อยกว่าสามสิบ
น้อยกว่าสามสิบองศาถึงจะถือว่าสมดุล
หมายถึงว่าแบนลงมา
แบนลงมาใช่ไหมฮะ
ฮะฮะแบนลงมา
อืมอืม อ่าลักษณะของสามเหลี่ยมธรรมดาอย่างนี้ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
เป็นเป็นเหมือนสี่เอ่อแผ่นสี่เหลี่ยมประกบกันอย่างนี้ได้หรือจะเป็น
ครับ คือในรูปของเรื่องของจั่วเนี่ยนะครับอันนั้นเป็นรูปทรง
สี่ด้านก็ได้ อืม
แต่ว่าเมื่อคำนวณหรือคำนึงถึงในเรื่องของ เวลาที่น้ำไหล มันจะต้องลงข้างไม่ลงหน้าเพราะฉะนั้นจั่วที่หันลงหน้าเนี่ยเป็นจั่วที่ผิดหมด
อืม อืม
ก็คือการตั้งจั่ว ถ้า มองไปอย่างเงี้ยมันจะต้องเป็นด้านข้าง
อืม ลงซ้ายขวาเท่านั้นอืม
ลงซ้ายขวาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กลับหน้ากลับหลังเนี่ย
อืม
นะครับมันก็จะเป็นในลักษณะที่ปฏิเสธไม่เอาสตังค์
อ๋อ เป็นนัยยะในทางฮวงจุ้ยอีกเช่นกัน
ค่ะ แล้วก็พอลงหลังมากมันก็ลงหน้ากับลงหลัง
อืม
อ่าก็หมายความว่าเมื่อข้างหน้าเนี่ยเงินมานะน้อยนะแล้วข้างหลังเนี่ย
ก็ยังจ่ายอีก
จะเป็นในลักษณะอย่างรั่ว
อืม
นะหรือใช้จ่ายออกไปเร็ว
อืม
อ่าแปลว่าหายากแต่ว่าใช้มาก
อืม ก็พยายามคุณผู้ชมลองไปสังเกตบ้านดูนะครับว่าหน้าบ้านของคุณนั้นน้ำเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันไหลลงหน้าบ้านตลอดหรือเปล่าถ้ามีวิธีการแก้ไขเบื้องต้นตอนนี้ไปทำรางรองซะแล้วให้มันออกไปด้านข้างไป
ครับ
นะฮะลองดูพื้นบ้านด้วยแล้วกันอย่าให้มันไปรบกวนเขามากนักนะครับ เรื่องของหลังคาไปแล้ว ผมอาจจะขาดตกบกพร่องอะไรตรงไหนต้องขออภัยคุณผู้ชมมาณตรงนี้นะอย่างที่บอกว่ารายละเอียดเรื่องของฮวงจุ้ยนั้นมีมากมาย หลายสิบเรื่องเลยทีเดียวแม้ว่า สมมุติว่ามีคนสิบคนเดินมาหาอาจารย์อาจจะถามอาจารย์เรื่องเดียวก็คือเรื่องของประตู
ครับ
สิบคนนี้ก็ถามไม่เหมือนกันทั้งหมด
ครับ
และที่สำคัญอาจารย์ก็ไม่สามารถตอบได้ที่บอกว่าตอบไม่ได้นี่ไม่ใช่เป็นเพราะว่าไม่เก่งนะฮะคนที่เก่งเท่านั้นถึงจะตอบไม่ได้ที่พูดตรงนี้ก็คือว่าถ้าใครตอบคุณได้ว่า ประตูตรงนี้ที่บ้านดิฉันมีประตูตรงนี้แปลว่าอะไร ถ้าเขาตอบคุณได้นั่นแสดงว่า สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเขาไม่ได้ศึกษาวิชาฮวงจุ้ยอย่างลึกซึ้งแท้จริงเพราะว่าวิชาฮวงจุ้ยที่แท้จริงนั้นจะต้องคำนวณองค์ประกอบอื่นๆอายุของคุณวันเดือนปีเกิดคุณเวลาที่สร้างบ้านของคุณด้วยเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
หลายต่อหลายคนเวลาเดินไปถามอาจารย์ อาจารย์มักจะ หลีกเลี่ยงที่จะตอบหรือพยายามจะให้ทีมงานได้ลงไปในรายละเอียดหรือไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนถึงจะตอบได้
ครับ
นะฮะการทำงานในทุกๆวันนี้ก็เช่นกัน
ครับ
นะฮะไม่สามารถเขียนจดหมายคุณผู้ชมที่เขียนจดหมายเข้ามาเนี่ยผมไม่ต้องแนบรูปภาพบ้านหรือรูปร้านมาด้วยนะฮะว่าเราจะตอบไม่ได้อยู่ดีนะฮะเอาเป็นว่าความรู้ตรงนี้เนี่ยเอาลองเอาไปปรับใช้ดูก่อนและถ้าอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมไปนั่งเรียนก่อนอย่าเพิ่งทำเลยนะฮะไปนั่งเรียนรู้วิชาฮวงจุ้ยพื้นฐานก่อนว่าคืออะไรและควรจะต้องทำแบบใดนะครับ